สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็ พามาชม ข้าวโพด โละ อันนี้ประมาณสักสามไร่นะครับ ทำไมถึงโละนะครับ เอาอัปเดตแปลงแทงน้ำดีกว่าแปลงแทงน้ำตอนนี้เหลือสิบไร่นะครับ สิบไร่เนี่ยขอสักสิบตันก็พอ เพราะอะไรอะ รอบนี้เป็นทดลองนะครับใส่อินทรีย์อย่างเดียว ไร่ละลูก ไม่ได้ใส่เคมีตามหลังแล้วก็ มีปัญหาเรื่องระบบน้ำก็เลยไม่ได้อัดต่อไม่ได้ไปต่อ มันก็ พอได้แล้วนะครับ สิบไร่ลงทุนประมาณสองหมื่นรวมค่าเกี่ยวแล้วนะครับค่าเกี่ยวค่าเข็นนะ เดี๋ยวมาดูกันได้เท่าไหร่นะครับ สมมติว่าท่านผู้ชมสิบไร่ท่านผู้ชมได้ไร่ละสองตันนะครับก็ได้ยี่สิบตันถูกไหม ยี่สิบตันลงทุนไปประมาณหกเจ็ดหมื่นนะครับ ยี่สิบตันก็เท่าไหร่ แสน แปดสองสิบหกแสนหกนะครับก็ได้ประมาณเจ็ดแปดหมื่นนะครับ ก็พอได้นะ แต่ถ้าอ่ะง่ายๆเลยไร่ละตันสิบตัน สิบตันผมลงทุนสองหมื่นนะครับ หักตั้งแต่ค่าน้ำมันค่าคนขับ ค่าเมล็ดพันธุ์ค่าปุ๋ย นะครับ ไม่ได้รวมเมนนะ เมนนี่ใช้ต่อได้นะครับ ก็สิบตันเอ้าเต็มที่นะครับ มาสามสี่อันเนี่ยเต็มที่เลยสิบตันสิบตัน กิโลละแปดบาทก็ตกเท่าไหร่แปดหมื่นก็เหลือหกหมื่นครับ แต่ถ้าได้เยอะก็ลงทุนก็ลงทุนสูงแต่ถ้าเกิดไปต่อเนี่ยเนี่ยผมจะไปต่อมันก็ไม่ไหวนะครับ เพราะว่าอะไรอะก็มันขาดน้ำไปสิบกว่าวันนะครับก่อนออกดอกนะโอเคก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็ยังมันก็ยังมีฝักให้นะครับแต่ก็เลี้ยงน้ำไปตลอดนะ ผมเลี้ยงน้ำไปเรื่อยเลยนะครับเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง อ่าข้างล่างแห้งเพราะว่ามันขาดน้ำนะครับ เอาง่ายๆน้ำหยดตอนนี้ นะครับ ทุกร่อง เส้นละต้นละต้นเส้นละร่องครับจบ ถ้าอยู่ข้างคลองก็ว่าไปอย่างอันนี้น้ำมันไกลอยู่นะครับ อันนี้ปล่อยมัน อันนี้ดันนะครับดันไปกองไว้ข้างหลัง ถ้าไถไปแล้ว ไถไถแล้วนะครับ ต้นมันเยอะเกิน นะครับต้นมันเยอะเกินไม่ไหว เดี๋ยวจะหยอดแห้งนะครับเนี่ยดึงสายหยดกลับเนี่ยเดี๋ยวจะหยอดแห้งแล้วดึงสายหยดหยดไปนะครับทุกร่องเลยทุกร่องทุกร่องทุกร่อง เสร็จทำไงต่อครับดึงน้ำใส่ คราวนี้เลี้ยงน้ำให้อิ่มเลยครับเลี้ยงน้ำให้ดีเลี้ยงน้ำให้ดีเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอก หยอดแห้งแล้วเลี้ยงน้ำทำยังไงนะครับ นะอันนี้ก็คือสาเหตุก็คือมันไม่ได้ไม่ได้มันไม่ได้เข้าตากรรมการก็เลอะๆนะครับหน้านี้มันเป็นหน้าได้เนาะ ผมไม่ได้ใส่ใจไว้นะครับไม่ได้ใส่ใจมัน ก็ทำเยอะแล้วก็ งานเยอะก็เลยปล่อยนะครับ ก็เลยเออเดี๋ยวก็ค่อยมาลุกันใหม่เอาเนาะ มันแกนเพราะว่าอันนี้ด้วยนะครับฝนรอบที่แล้วนะ พื้นที่ก็โอเคอยู่นะแต่ว่ามันเป็นค่อนข้างเป็นดินเหนียวนะครับ พอฝนกระหน่ำสักเป็นอาทิตย์เนี่ยหลังจากให้น้ำแล้ว มันก็ไปไม่ไหว ต้นมันต่ำออกดอกยังไม่ท่วมหัวเลย ข้างท้ายนะครับ นู่นนะดูมือเก๋าทำอยู่ท้ายนู่นนะดำมืดเลยนะครับพันธุ์เดียวกันทำเหมือนกันหมดนะแต่เขาดีนะครับ ทำใหม่ดีกว่า ปล่อยไว้ก็ไม่ได้มีประโยชน์นะครับ รอบนี้ก็เลยเหลือประมาณยี่สิบสองไร่นะครับก็จะดูได้ไร่ไร่กี่ตันกันแน่นะครับ ถึงยี่สิบไหมจะถึงสามสิบไหมหรือสี่สิบนะครับไม่รู้ <laughs> ก็ ติดตามเอาละกันนะครับ เมื่อกี้คลิปก่อนๆก็ ให้ดูใช่ไหมครับ เนี่ย มันก็น่าได้ไร่ละสองตันอยู่นะครับ เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าจะดีกว่านี้เดี๋ยวใส่น้ำเสร็จ ปุ๋ยมาหว่านอีกนะครับ หว่านรอบสี่นะ อันนี้มันก็น่าได้หน่อยนะครับตรงเนี้ย นะ อันนี้มันไม่ถึงหรอกยังไงก็ไม่ถึงยังไงก็ไม่เกินเกวียนนะครับ อันนี้มันทะลุอยู่หรอกทะลุเกวียนอยู่นะครับทะลุ อาจจะไปถึงสองตันก็ได้นะครับ แต่ที่มันทำได้เยอะๆนะครับทำได้เยอะก็คือ บรรยากาศให้อุปกรณ์ให้นะครับ ให้หมายความว่าไงอะ พอเวลาดึง ดึงน้ำใส่อิ่มอะไรเสร็จหมดแล้ว ฝนตกอย่างเงี้ยมันก็คำนวณไม่ได้อะ พอฝนตกใส่ข้าวโพดมันไม่งามข้าวโพดมันไม่ไปไม่ไหวนะครับมันไม่ทะลุสองแล้วก็ปล่อยมันนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาใหม่นะประมาณนั้นนะครับ ก็เทคนิคก็มีอย่างนี้แหละ แต่ถามว่าได้กำไรไหมได้อยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาหรอกนะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวจะไถขอบคุณมากที่ติดตามรับชมนะครับ